สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้จะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะ สำหรับท่านใดที่ชอบที่ติดน้ำอย่างเช่นคลอง แม่น้ำบึงหนองทะเลสาบต่างๆเนี่ยที่มีอยู่กระจัดกระจายใน ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเนี่ยพึงระวังไว้ค่ะ นะคะ เพื่อนเนี่ยเป็นคนชอบรับขายฝากที่ดินติดน้ำในหน้าเนี่ยเขาทราบ พอเขาทราบเนี่ยเขาก็ส่งโฉนดมาให้1 ไร่ครึ่ง อยู่ตำบลโอเคอำเภอโอเคค่ะ ในจังหวัดฉะเชิงเทรา นะคะ จะทำขายฝากแค่1,500,000 บาทที่1 ไร่ครึ่งกว่า เราเช็คแล้วที่ตรงนั้นราคาไร่ละ 3-4 ล้านทำได้แน่นอนค่ะ แล้วยังไม่เคยทำที่ไหน จะมาทำที่เราเป็นที่แรกมือหนึ่ง พอเพื่อนเห็นก็โอเคเลยค่ะ ชวนกันไปดูพอไปถึงรู้ไหมคะเป็นยังไงพอจับพิกัดดูเท่านั้นนะคะที่1 ไร่ครึ่งอ่ะที่จะมาทำขายฝากเราเนี่ยอยู่ในน้ำหมดเลย ติดแม่น้ำก็จริงค่ะ แต่เป็นแบบแม่น้ำที่น้ำเซาะตลิ่งพังที่เนี่ยมันพังหายไปอยู่ในแม่น้ำหมดแล้ว เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่เช็คเนี่ยเราพลาดไปเนี่ย ไม่มีใครสามารถช่วยเราได้ค่ะ นะคะ เราต้องเช็คให้ละเอียดนะคะ ที่ติดน้ำถ้าที่ติดคลองยังปลอดภัยน้อยกว่าที่ติดแม่น้ำถ้าที่ติดทะเลสาบ หรืออะไรแบบนี้เวลาเราซื้อเรายังต้องเช็คเลยค่ะว่าเราซื้อที่5 ไร่ 10 ไร่ตรงเนี้ย มันไปอยู่ในทะเลสาบสักกี่ไร่ เห็นไหมคะ มี เศรษฐีท่านหนึ่งเนี่ยเขาซื้อที่ในหมู่บ้านจัดสรรโครงการหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ ที่100 ไร่เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรน่ะ ตักดินขึ้นมาถมเพื่อที่จะสร้างบ้านขายและที่เหลือเนี่ยทำเป็นทะเลสาบ ในโปรเจกต์อะ ในโบชัวของโครงการเนี่ยเขาบอกว่าที่ดินอันนี้จะทำเป็นทะเลสาบเป็นส่วนตัวของคนในหมู่บ้านทำให้หมู่บ้านเนี่ยขายได้ราคาและขายเล็บขายหมดภายในแป๊บเดียวเลย ขายเสร็จสับภายในแค่ช่วงระยะเวลาไม่กี่เดือนพอสร้างเสร็จก็โอนเสร็จพอโอนเสร็จทุกหลังเป็นยังไงรู้ไหมคะเจ้าของโครงการเนี่ยเอามาซอยขายอีกที ไอ้ที่ที่ในโบชัวบอกว่าเป็นทะเลสาบส่วนกลางของหมู่บ้านเอามาซอยขายอีกทีหนึ่ง น่ะเศรษฐีก็ไปซื้อ15 ไร่ โอนเรียบร้อยสร้างบ้านเสร็จเรียบร้อยไม่ได้เช็คให้ละเอียดปรากฏว่าอยู่ในน้ำสลายไร่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะก็ยังดีนะคะที่มันไม่พังเพิ่มแต่ถ้าเป็นทะเล หรือเป็นแม่น้ำเนี่ย รับรอง ระยะเวลาเนี่ยถ้าที่ซ้อเนี่ยระยะเวลาเนี่ยนานๆเนี่ยที่ซ้อหายไปในน้ำหมดแน่นอนค่ะ นะคะทำเขื่อนถึงจะทำเขื่อนก็ไม่ปลอดภัยค่ะ ทำเขื่อนเนี่ยน้ำมันมาแรงเซาะตลอดเวลาเขื่อนก็พังได้นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะบุญนำค้าที่ดินค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ